คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความ
ค่าไฟ ค่าน้ำ ค่ารถ อ๋อ ค่าอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลครับพี่โรซี่
ฮัลโหลจอม เอ่อ ช่วงนี้เธอยังไม่ได้ทำงานใช่ไหม ยังว่างอยู่ใช่ปะ
อืมว่างครับ
งั้น พรุ่งนี้เธอไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหม
ครับทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ
เออ ถ้าอย่างนั้น ฉันขอซ้อมมอไซค์นายได้ไหมอ่ะ ไม่ได้นั่งมานานแล้วอ่ะ
อ่าได้สิครับ แต่ว่าพี่เนี่ยต้องนั่งระวังระวังกรอบผมแน่นๆนะเพราะอะไหล่รุ่นพี่เนี่ย หายากนะ
เฮ้ย เดี๋ยวเธอ ปากเหรอ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะ
พี่โรซี่ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ซื้อของให้ผมเต็มเลยเนี่ย
เล็กๆน้อยๆนะ จับเธอแต่งตัวสนุกเดียว
จริงเหรอ
จริงสิ หล่อมากเลย
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ไม่อายเหรอ เดี๋ยวคนก็เข้าใจว่าเป็นแม่ลูกชูมือกันหรอก
พี่คิดมากไปปะเนี่ย ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนได้ไง ไม่เหมือนได้ไง
ไม่เหมือนสวยขนาดนี้ กินอะไรดีอ่ะ
นึกไม่ออกเลยอ่ะจอมคิดให้หน่อยสิ
มีอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหาร
ญี่ปุ่นดีไหม
ญี่ปุ่นเหรอ ได้
สวัสดีครับพี่โรซี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
เอ้าจอม
มาช้อปปิ้งเหรอครับ
ใช่จ้ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพวกผมไม่กวนแล้วดีกว่าเนาะเอ่อเดี๋ยวไว้เจอกันครับ
น้องผมขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะ
พี่ขอโทษนะที่เมื่อกี้พี่ปล่อยมือจอม
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจว่าพี่ต้องแคร์สายตาคนอื่น
ใช่พี่แคร์ แต่พี่ไม่ได้แคร์ว่าใครจะมองพี่แบบไหน พี่แคร์ว่า ใครจะมองจอมยังไงมากกว่า พี่จะห้าสิบแล้วนะ เธอไม่อายหรอ
ผมไม่ได้คิดไปถึงขนาดนั้นนะครับ ผมว่าใครจะมองยังไงก็ก็มองไปสิ
หรือว่าจริงๆแล้วพี่ไม่ควรจะยุ่งกับเธอเพราะเธอก็ยังหนุ่มมีอนาคตของเธอเองแล้ว แล้วเราก็อาจจะไปด้วยกันไม่ได้ก็ได้
ว่า พี่ไม่ต้องคิดมากหรอกครับ พี่จริงจังกับผมขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าพี่ไม่ได้กลัวเรื่องนั้น ผมว่าพี่ก็ไม่ต้องคิดมากหรอก
หรือว่า เราไม่ต้องบอกใครเรื่องของเราดี จอมจะได้สบายใจไงแล้วเวลาไปไหนมาไหนจอมจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดด้วย พี่มีวิธี
นี่ค่ะ งานประมาณนี้นะคะ
อืม พี่ว่าดีเลยอะ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะจ๊ะเรื่องงานปาร์ตี้
ค่ะพี่โรซี่ เดี๋ยวค่ะพี่โรซี่ ช่วงนี้พี่โรซี่ดู happy นะคะ มีอะไรอยากบอกมิลินไหม
ก็ไม่มีอะไรนี่ก็คุยเรื่องงานปาร์ตี้มันก็ต้องมีความสุขปะ
มิลินก็นึกว่าพี่โรซี่มีใครใหม่ซะอีก เห็นมีชีวิตชีวาแบบนี้อีกแล้ว
ไม่มี เอ่อ ดื่มไว้ไหมเดี๋ยวพี่ไปเอามาให้
ถ้าพี่โรซี่หาใครใหม่ที่ดีๆไม่ได้ ก็ไม่ต้องมีมันหรอกค่ะ
มิลิน จะทำอะไรอ่ะ
มิลินก็จะทำแบบนี้ไงคะ ทีนี้พี่โรซี่จะเชื่อมิลินได้หรือยังคะ ว่าพี่ภูมิเขามีผู้หญิงคนอื่นน่ะ
มัน มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เธอคิดก็ได้นะ
ขนาดนี้แล้วอะ พี่ยังไม่เชื่ออีกเหรอคะ เขาโกหกพี่ ว่าวันวาเลนไทน์เขาไม่ว่างมีนัดกับลูกค้า แต่ที่ไหนได้ เขาไปนั่งกินข้าวจับมือกับผู้หญิงอะ
ก็ ก็อาจจะเป็นลูกค้าของเขาจริงๆก็ได้นะ ส่วนเรื่องจับมือ อาจจะเป็นมุม เขา เขา
ไม่มีเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่ยังมีมิลินนะ
ทำอะไรมิลิน
มิลินว่ามิลินมองพี่ไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะเรามีอะไรหลายๆอย่างมันเหมือนกันน่ะ ถ้าผู้ชายดีๆมันหาไม่ได้ ก็ไม่ต้องมีหรอกค่ะ อะไรอะไรลอยๆสักอย่างใช่ปะ เออ อันนั้นอันนั้นรถ
Happy Birthday นะจ๊ะมิลิน มีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณนะคะพี่โรซี่ ขอบคุณที่ให้ทุกอย่างกับมิลินมาโดยตลอด ขอให้พี่โรซี่ ผู้ซึ่งเกิดมาเป็นผู้ให้อะไรกับคนอื่นๆให้พี่โรซี่ได้เจอความสุขที่แท้จริงในชีวิต เหมือนที่พี่โรซี่ให้ความสุขกับคนอื่นนะคะ
ขอบใจนะมิลิน อธิษฐานสิ
มีความสุขมากครับมีความสุขมากครับ
ขอบคุณนะคะ
จอม เอ่อ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอจอม จอมกำลังจะเข้ามาทำงานที่บริษัทเรานะ พี่ก็เลยเชิญเขามาด้วยอ่ะ ยังไงพี่ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยหน้าตาดีอย่างนี้ดูแลให้ดี
สวัสดีครับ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 
ยังไงพี่ฝากจอมด้วยนะจ๊ะมิลิน
ค่ะพี่โรซี่
จอมมากินเหล้าไหม
ได้ครับ
แก้วนี้แก้วนี้แก้วนี้
ค่ะ
มาดื่มมาดริงแล้วหนูขอหน้าที่เราเอาสอนงานจอมเองนะคะ
ชอบเลย
เดินดีๆสิ
ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมดื่มเยอะไปหน่อยอะ พี่จำครั้งแรกที่เราเจอกันได้ปะ ที่ผมจ้องพี่จน พี่ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมจะบอกให้ก็ได้ คือจริงๆแล้ว พี่หน้าเหมือนแฟนเก่าผม แต่ว่า พี่สวยกว่า
นี่เธอจะทำบ้าอะไรอ่ะ
ทำแบบนี้ไง
ความรักสับสนหรือคนเอาแต่ใจ มีความรักกับใครๆ แต่หัวใจอยู่กับอีกคน
ถ้าพี่โรซี่ยังไม่มีใคร คนคนนั้นจะเป็นมิลินได้ไหมคะ
ผมรู้ว่าพี่ชอบผม เหมือนที่ผมก็ชอบพี่
ฉันว่าอย่ามาใกล้กันเลยดีกว่า ถ้าเธอยังคบกับพี่โรซี่อยู่อะ
เขาซื้อผมด้วยเงินไม่ได้ซื้อด้วยความรักซึ่งไม่เหมือนกับพี่ ฮัลโหลครับพี่โรซี่
มีอะไรอะจอม
พี่โรซี่กำลังขึ้นมา
หยิบก่อนแล้วไปก็
ใช่
ไม่หยุดยิ้มไม่ได้เลยอะทำไง
เพราะไม่งั้นจะส่งกางเกงในใส่มือเขา
ไม่หยุดยิ้มไม่ได้เลย
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับทุกความรักจริงๆก็ไม่รู้จริงๆว่าฉันต้องทำอีกสักเท่าไหร่ เมื่อไรรักนี้จะไม่เจ็บปวดเมื่อไรรักนี้จะเป็นความสุขให้ กัน